นี่ก็หูเลยว่าน้องปทุมมาน่ะจะคลอดลูกคนนี้เพคะเสด็จพี่
ปทุมมาเจ็บท้อง
น้องฉันน่ะดีใจแทนน้องปทุมมาซะเหลือเกินเพคะ
สงสัยสิคลอดลูกปทุมมาปทุมมาสิคลอดลูกอาคีซอยดูและซอยเพนนะปทุมมา
เปียก
อาคี
แต่ปทุมมาเนี่ยปทุมมาเจ็บท้องเสด็จพี่เพคะสำหรับเรื่องนี้น่ะมันเป็นหน้าที่ของผู้หญิงอยู่แล้วเสด็จพี่น่ะเชิญเข้าประทับก่อนเถอะเพคะเสด็จพี่
อาคีพี่ได้ดีใจเลยเหลือเกินเอาล่ะพี่ได้ฝากปทุมมากับอาคีเด้อท่าสีท่าสาให้เจ้าดูแลปทุมมานี่เป็นอย่างดี ถ้าหากว่าทำการนี้เสร็จแล้วเราจะมีรางวัลอย่างงามให้ทุกๆคนเลย เอาล่ะอาคีพี่ฝากปทุมมาด้วย
เสด็จพี่เพคะ
เสด็จพ่อกับประทับก่อนเถอะเพคะ
สำหรับเรื่องนี้น่ะเสด็จพี่น่ะสบายพระทัยเถอะเพคะ เปียกขี้ใส่ปทุมมาเนี่ยปทุมมาเจ็บท้อง โทษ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  น้องปทุมมา เก็บหลายมาน้องลาอดเอาทนเอาเด้อน้องเด้อ เป็นแม่ไม่แม่เหมือนกับจังซี่ละน้องถ้าพี่อัคคีข้อนี้น่ะเก็บแท้น้องปทุมมาได้น่ะพี่อัคคีน่ะสิเก็บแท้น้องปทุมมาเลย
เร็วเพคะเสด็จแม่หม่อมฉันว่าดูท่าที่บดีแล้วนี่ หม่อมฉันว่าเดี๋ยวหม่อมฉันไปตามหมอหลวงก่อนดีกว่าเพคะเสด็จแม่
ไปแล้วเร็วเอ็มก่อนแล้วเร็วเร็ว
แม่หมอ
ไปแล้วเร็วเร็ว
แม่หมอ
อดเอาทนเอาเด้อน้องเด้อ
อุ้ยจะเป็นชาติในเวลาทั้งข้อหลังไปแล้วเร็ว
แม่ไม่แม่เหมือนกับจังซี่ละน้องเดี๋ยวนี่น่ะ
เดี๋ยวเวลาทำคลอดแล้วบอกเพคะ
แม่หมอ
อุ้ยทำใจดีๆไว้นะเพคะ
เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวก่อนจะทำคลอดแม่หมอสิปิดตาก่อนนะเพคะ
แม่หมอเป็นอย่างต้องปิดตาด้วยล่ะแม่หมอ
เอา ย่าแม่เป็นแม่ไม้แม่เหมียนยันย่าแม่วินเดียดวินหยาเพคะ
มาเป็นซะน้องหลานเนาะ น้องเป็นแม่แม่แม่เหมือนเดี๋ยวนี่น่ะผีปอบมันแหงหลายผีพายมันแหงต้องเดี๋ยวจ้องตะแม่มาตัวน้องลาจัดการได้ไหมหมอ
เมียนเพคะ อักขอความหลวงมือไปเอาผ่ามาบังแน่เร็วๆทำใจดีๆไว้นะเพคะเร็วๆเพคะเร็วๆอุ้ยทำใจดีๆไว้นะเพคะ
ไปเร็วๆผ่ามาบังกันเสด็จแม่ไปเร็วๆไปเร็วๆ เสด็จแม่เป็นยังไงบ้างเพคะเป็นยังไงแน่เพคะเสด็จแม่
ผ่าเร็วๆผ่าเร็วๆทำใจดีๆทำใจแข็งๆนะเพคะเดี๋ยวก็ออกลูกแล้ว
เอา เร็วๆเอาเร็วๆ
บังเพคะบังบังบังเอาเบงเพคะเบงเอา ฮือ เอา เอาฮือ
เสด็จแม่เป็นยังไงเนี่ยเพคะเสด็จแม่
ในตอนนั้นทำกองถึงสลบลมลงแล้วครับ
เสด็จแม่ เสด็จแม่อาคีเพคะเสด็จแม่ปทุมมาเป็นโรคไปเลยเพคะเสด็จแม่
ตายแล้ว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 เด็กพี่คะเด็กพี่คะออกมาหาพี่เลยเพคะ
ตาย
เด็กพี่
ใครตายอะขี้ฮะ
เด็กพี่เพคะ สิมีภัยตายกันล่ะเพคะเสด็จพี่ เดี๋ยวนี้นะ ปทุมมาเมียแก้ว
ปทุมมา
เมียแพ้ของผี มันก็สู้ลูกนั่นเป็นหมาดำน้อยสี่โต ถ้าเสด็จพี่บ่เสือเสด็จพี่นี่ ก็ทอดแน่ไปเพคะเสด็จพี่
เรียกที
ถ้ามันเป็นความจริง
เปิดเบิ่งใน
มัน
บ่เพคะ
ห้องผ่าเต็มกระเด็นพอ
มันเป็นเรื่องรอดเด็ด ปทุมมาเป็นคนสมองลูกเป็นหมาได้ยังไงกันเหรอ
เสด็จพี่เพคะ ม่อมฉันคิดว่า น้องปทุมมาน่ะอาจจะเป็นเป็ดเป่าพงผี หรือว่าสั้นกะเป็นคนกะลีบ้านกะลีเมือง
ถูกต้องแล้วไปกระเด็นแม่
ชาวบ้านชาวเมืองเขายังลือเลยว่าน้องปทุมมานี่ มันออกไปหาเที่ยวเล่นน้ำซุปหมาอยู่ใต้หลัง
มันเป็นไปบ่ได้
ให้หมูหมาตอก้นแรงต่ออยู่บ่ฟ้าจังไหนไปคะเด็ดพี่
เป็นไปบ่ได้
จัดเอง
มันเป็นไปบ่ได้ ท่านศรีราสา ไอ้พวกปทุมมาขึ้นมาถามความจริงเดี๋ยวนี้
เฮียสีไปคะเฮียสี อุ้ยปืนอะไรไปคะเสีย
เสด็จพี่เพคะ ลูกของเขาเป็นยังไงแน่เพคะเสด็จพี่
ลูก ลูกเลย แหกตาด้วยนะมันลูกมาแล้วลูกคน
เสด็จพี่ นี่มันหมายความว่าจังไหนปทุมมาบ่เข้าใจเพคะเสด็จ
ปทุมมาอีกต้องอธิบายทีมาว่าหมาซีโตนั้นมาจากไสกันเหรอ
เสด็จพี่ ปทุมมาน่ะได้ยินเสียงลูกไห้อยู่เป็นไปว่าไรที่ลูกของปทุมมาจะเป็นหมาเป็น
เป็นไปบ่ได้ แต่ว่ามันหากเป็นไปแล้ว เมียกษัตริย์นี่คลอดลูกมาเป็นหมากูจะอายคน มึงอธิบายออกมาเดี๋ยวนี้
เสด็จ
ไม่ได้มาจะเอา
ไปสามซ้อนกับหมามากเลยบอกฮะ
ปทุมมาถึงใจได้เพคะเสด็จพี่ปทุมมาถึงใจได้เพคะ
เสด็จพี่ ม่อมฉันไม่ได้ใส่ลายนะเพคะเสด็จพี่
เหลือแล้วเหลือแห้งก็พุ่งพากูมาตั้งเก้าเดือนสิบเดือน สุดท้ายแล้วกูกับพุ่งมาลูกหมา ฮะ
เสด็จพี่ ปทุมมาน่ะบ่เคยคิดนอกใจเสด็จพี่ ลูกของพ่อที่เป็นหมาได้จังใด
ถ้ามึงบ่นอกใจกู
ปทุมมาบ่เข้าใจเพคะ
แล้วหมาซีโตมันจะมาได้จังไดกันฮะ
ปทุมมาถึงใจลายเพคะเสด็จพี่
ถึงใส่ไร
พี่อักคีไม่ได้ใส่ลาย
มึงอธิบายกูมาเดี๋ยวนี้
เสด็จพี่ เรื่องนี้นะปทุมมาบ่รู้เรื่องต้องมีคนใส่ร้ายปทุมมาแน่นอนเพคะเสด็จพี่
เสด็จพี่ ม่อมฉันไม่ได้ใส่ลายนะเพคะ
แม่แล้วเพคะเสด็จ
มันอ่ะมันเป็นเองเพคะเสด็จพี่ค่ะอักคีไม่ได้ใส่ลายเพคะ
จริงนะเพคะเสด็จพี่ปทุมมาถึงใส่ร้ายเพคะเสด็จพี่
ปทุมมาเอ๋ยอย่ามาทำหน้าเสือ มึงคนสัวบ่กลัวตาย มันยาลายให้กูลง รับเอาโอ้ยดมาไว้ เราเป็นผีไพ่อยู่กลางดาว หรือวิญญาณพวกสัตว์ป่า จำแรงมาลวกบ่โอ้ยพ่อได้ ในเมือง
เสด็จพี่บ่จริงเพคะเสด็จ
เบิ่งเอาสา ลูกเป็นมาไพโหเรื่อง เมืองคงเดียงเสียงคนจ่า ลูกพญาเป็นหมา สู่คนตรงหัวหลอ คนสอพ่อพ่อเอาไว้ เป็นเสนียดจันไรสมควรได้อยู่กลางป่า หรือ หรือมึงเล่นสู้กับหมาของปทุมา
มันแม่นแล้วเป็นเสด็จพ่อเล่นสู้กับมัน
หรือเล่นสู้กับหมา บอกกูมาแต่มือนี้จะมัวสา อีหามึงโอ้ยเด้นอโอ้ย โอ้ยนอ เอ้ยโอ้ยลานเด้อ มึงบอกว่าแต่มือนี้ปทุมา มึงไปเล่นสู้กับหมาให้หมาตอกก้นบอกฮะลูกถึงได้ออกมาเป็นหมาชิ้นโตแบบนี้
ปทุมมาถึงใจเลยไปกับเสด็จพี่ เด็กพี่ ขอ ฟาดฟ้าฟาดดิน
หลังตอนนี้นะพอหลังตามาหลอกล่อแล้วมันก็เหสี
แต่เป็นเสียงทางหัวใจ เด้
มึงจะมาจับกู
น้อง กำอีหยังคอยน้ำจองจำมา ดู วิบากกรรมพวงพนบ่ทันดู มา พอ มา
มา ไปหากู
ปทุมมาถึงตีลายไปค่ะเสด็จพี่
ไอ้จะมาใส่ไรมึงอยู่ฮะ
ฟังเอ๋ย ปทุมมา บ่ได้เป็นคือดังเช่น ที่เขาเว่าดอกเก่าเมื่อ
มึงจะมามาดากับกูปทุมมาเหรอถึงมือนี่กูหูซาเห็นจริงนี่แล้ว
และนางบ่ได้ตัวสา เป็นผีมาดอกตาตานดีโน
บอกเคยเห็นจะเทียบคนออกลูกเป็นหมาเลยบ่มีจักเทียหรอก
และบ่แม่นดวงวิญญาณ อยู่ป่าพ มาลู โด และบ่ สอบพอ ให้ลงโต นางเป็นคนก็คือ
มึงเป็นคนแต่ว่ามึงไปหาหมาตอกคนลูกออกมาก็เลยเป็นหมาเช่นนี้เหรอ
เรื่องทั้งหมดปทุมมาบ่รู้เรื่องไปค่ะเสด็จพี่ปทุมมาถึงใจลา
เด็ดพี่
กูฮอดใส่
ผู้ใดสิได้ใส่ไหลมันเป็นคะ
พระองค์เอ๋ย ละคานบ่ลำเลียงใบ เห็นว่าเป็นหมา
ไม่ที่กล้าเลี้ยงไว้เนาะไอ้หมา
มีเพียสิขออำลา ฟังลูกมา เอาไป
อี ให้มึงตัดสินใจได้เช่นนี้กูสิบ่ต้องเลยออกปากไปมึงออกไปเลยลูกหมามึงนี่
และขอแต่พี่ อย่านำเอาโน ไปค่ะ แม่เป็นหมา ที่เลี้ยง เบอร์
เยี่ยมมึงเลย ฮักกันหลายกับลูกหมามึง
ผัวนางเอ๋ย
มันแต่ต้องเนื้อต้องใจ
และบุญนางมา ตำนี้ ขอลา แล้วละพี่เอ๋ย
ตัวข้ากันกูพอละพอดไหว ที่ไปตายเท่านั้นมึงกลับไป
น้องพี่ เสด็จพี่ ปทุมมาบอกว่าจังไหนเสด็จพี่ก็บ่เสือปทุมมาบอกเป็นเสด็จพี่
หลักฐานที่ตัวผมมึงเส้นกูเชื่อได้ยังไงกันฮะ
เสด็จพี่บ่เสือปทุมมา ปทุมมาขอทูลลาไปค่ะเสด็จพี่
ดี ให้มึงตัดสินใจทำเงินกูยื่นคำขาดมึงคำสุดท้ายให้มึงนำลูกหมาสักสี่ตัวของมึงนี่ออกจากเวียงจากวังไปก่อนที่อรุณสรุ่งขึ้นมาชาวบ้านชาวเมืองจะมาเห็นกับพากันซาไปไกลกว่านี้พระราชามีลูกเป็นหมากูจะอายคนเลย อาคี ผีในโอกาสจัดการมัน ก่อนที่คนจะมาเห็นทั้งหลาย จัดการมันออกจากเวียงจากวังไปแล้วตาที่เห็นสมควรไป
เด็กพี่เป็น เด็กพ่อเลยกันที่นี่มาจัดการเองเสด็จพ่อ โทษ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 น้องปทุมมา เสด็จพี่น่ะ บ่น่าใจร้ายกับน้องแบบนี้เลย ตั้งแต่คลอดลูกมาเป็นหมา ก็เอาไอ้ชาวบ้านชาวเมืองเขาแห้งหรอมันบ่น้องลา
พี่อาคีจะ
มันช่างสาใจสอง ใจ อยากให้ผู้นี้เสลือเกิน
แม่แล้วเพคะเสด็จแม่
มึงนะ มาที่หลังกู สิมาเป็นไงในจังไหนกูต้องเป็นไงในเรื่องในบ้างเพียงผู้เดียว
ถูกต้อง
มึงสินี้ไปตายไหนก็แล้วแต่มึงไปเลย
พี่อาคี
มึงนะ เห็นพี่เปิ้ลมึงอยู่ในเรื่องในบ้างแล้วอาสีท่าสาม ก่อนมันจะออกจากแยกจากว่างเขานี่มาถอดเครื่องเครื่องมันออกเดี๋ยวนี้ หาผ้าขาดขาดหาผ้าใส่ใส่มาให้มันนุ่ง และจะให้มันไป
แม่เลยเพคะเสด็จแม่แต่มันมามันก็ยังมาแต่โตหรอกเพคะ มันไปก็ต้องไปแต่ตัวเช่นกันเพคะ
เหตุไฉนล่ะจังสิมาเป็นไงจังสิมาเปรียบเทียบอีอักขี้ผู้นี้ มึงสิหนีไปตายทั้งไรก็แล้วแต่มึงเร็วเร็ว
ในตอนนั้นเจ้าแม่อัคคี ได้สร้างถอดเครื่องราชอิยายศทุกสิ่งทุกอย่าง
เอามาเชิญ
ใส่แต่สินขาดซอยห้อยยุงแต่ปองเข่ง
เอามาเชิญ มาอีปทุมมาไปมาหาเรานี่แล้ว
เครื่องยศถาบรรดาศักดิ์สั่งปลดทุกสิ่งทุกอย่าง
โอ้เป็นอย่างจังซาคักซาเนี่ยอะไรเดี๋ยวนี้ฮะ หากูกลับออกมาอีก อันเห็นมันอยู่นี่ สุดตายสุดตาย สุดตายเกี้ยง
เอา ประหารแท้จริงไหม
ประหารอันกูมาเห็นสุดต้องตายแท้
ไม่ต้องประหารกันได้เจ๊จะได้เห็นมันตายนะเขาใจบ้ามาเฉิน
ปอบมันก็เป็นตะสั่งแต่นี้ใช่ไหม
แต่สร้างกะยากูเนี่ยให้กูเป็นตัวโกงไม่ก่อนกูเป็นนั่งเอกกูสิบดาเขาตัว มาเบาคือหมาเถอะ เย้า
เจ้า
ให้กูสูนแล้วกูสูนนี่กูลงไปหาพี่หาน้องทั้งลางกูหายืมเงินเจ้าสายคนให้กู
สมบัติเร็วขวดสมบัติ โอ้ย ในเมื่อเพิ่นสั่งมาจังสั่น
เนี่ย
เฮาก็สิได้ประหารซะตัว
เจ้าจะกล้าประหารเพื่อรอหมายเชิญ เจ้าบรรลุตนแม่แม่บอก
เอาโซ ลามไปล้านประหาร
มาเชิญมาเชิญ สิกาประหารปทุมมาอยู่บ่
มอบฉันว่ากล้าประหารหรอก มาเชิญ เจ้าจะกล้าประหารที่บอกเจ้าที่ฮอดบุญคุณเพิ่นได้เปียกกันที่ขาที่แกงกระได
คันว่าประหารเฮาก็สิถือประหารตัว
ที่ฮอดแน่ยอดบุญคุณเพิ่นได้เปียกเจ้ากระได
คิดว่าเนี่ย
ย่ำเจ้าใส่ลงหำเพิ่นยังหาหมอหลวงมารักษาให้หำเจ้าหุ่นดี
ก็สมมติแม่นแล้วเนาะย่ำเล่นหำย่ำเล่นก็ขึ้นพ่อตหนาเพิ่นย่ำนั้น
ที่พอได้ไหมเนี่ย